<laughs> หัวเลยสิสูง พี่นิวหนูไม่ได้ใส่รองเท้าค่ะกล่องเขา
สนุกจัง
สนุกจัง
<laughs> พี่นิวสนุกไหม ฮะ
สนุกจัง
อ๋อ ว้าว พี่นิวสนุกไหม
ว่าไง
ใช่ไหมล่ะพี่นิว ใช่ไหม
ชั้นนี้ชั้นไหนอ่ะ
สาม ข้างบนน่ะ อ้วน อันนี้สอง ข้างบนสาม
ไม่อันนี้สาม
สามอะไร ข้างบนก็สาม อ๋อ อันนี้สาม หาเซเว่นบ่พอ
สวัสดีค่ะ ไปไหนคะเนี่ยเซเว่นอยู่ชั้นล่าง
<laughs>
โอ้ยคนสวยโอ้ยยังดูอยู่เมื่อคืนขนลุกเลย
อายไปหารองเท้าค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> กลับอุดรค่ะ
ไม่มาเหรอพ่อนกขาไม่มาเหรอ
พ่อนกทำงานค่ะ
ป้าจ๋า
<laughs> ไม่มีรองเท้าค่ะ
ป้าจ๋า
ค่ะลูก
เมื่อกี้ลูกฝรั่งก็หัวเราะ
หัวเราะหนูเหรอ <laughs> ลูกอะไรนะลูก
ลูกฝรั่ง
บักซีดาเนาะที่เป็นที่เขากินกับพริกเหรอลูก ที่เขากินกับพริกเกลือใช่ไหม เขาบอกว่าน้ำหนู อุ้ย
ยังไง
<laughs> พูดละขำ
สนุกจังเลย
<laughs> ไปเลย สนุกจังเลย <laughs> ไปหารองเท้าเลย จะมีไหมล่ะลูก
จะมีไหมก่อน
อืม
นี่ไม่มีก็ใส่ถุงยางเอาค่ะ
<laughs> ไม่มีก็เอาแบบนี้เลยลูก ขึ้นเครื่องให้พี่นิวเอาขึ้นแบบนี้แหละ เอาแบบไหนลูกทำไมไม่เอาสีชม้พูเนี่ย
พอแล้วพอแล ว
อันนี้ไงสีฟ้าเนี่ย ฟ้าไม่ชอบเหรอ
ยังมีแต่คู่ใหญ่ๆจัง
เบอร์เก้าเบอร์สิบ อันนี้เบอร์เก้าครึ่ง อันนี้เบอร์อะไรนะลูก มันมีแต่ของผู้ใหญ่ไหม
โอ้ยไม่ต้องเอาหรอก
เนาะเดินเดิน
เออมันมีมันมีแต่ของผู้ใหญ่
เนาะ <laughs> ไอ้จ๋า
<laughs>
ไอ้จ๋า นี่ไงคะ
เอาใส่ ใหญ่ก็ช่างมันเถอะค่ะป้า
ดีกว่าไม่มีอันนั้นไง
ไม่ชอบแบบนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเอาแบบนี้แหละ
ต้องลองดูก่อนไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะป้า
เอานี้ใช่ไหม
ตกลงได้ไหมล่ะ
ไม่ได้มันตัวนี้เบอร์สิบ
ไอ้ให้นางเลือกเอา
เบอร์สิบ เบอร์สิบเบอร์สิบ
อันนี้นางไม่เอาครับ
แต่เบอร์นี้แหละเก้า
เออเออโอเคโอเคโอเค ดีกว่าไม่ได้ เอาน้ำมาให้หลานกินหน่อย ไปกินไหม นางกินข้าวยังถามดิ หนูกินข้าวยังลูก
กินอะไรไหม
ยังค่ะป้า
กินอะไรไหม
ไม่ค่ะป้า
โอเค
พี่นิวเอาเกือบไปแล้วแหละ
อันนี้ใช่ไหม
ไปจ่ายเงินเลยหนูจะใส่ตอนนี้
<laughs> หนูใส่ตอนนี้ค่ะ
เอาไม่เอาอะไรอีกเหรอ
หนูจะใส่ตอนนี้ค่ะ
ไม่เอาอะไรอีกเหรอ
อืม
เราจะเอาอยู่ค่ะพี่นิวพี่นิวไปจ่ายเงินเกือบให้หนูก่อนค่ะ
<laughs> ใส่รองเท้าให้หนูก่อนค่ะ
เกือบค่ะ
เกือบค่ะ แต่หนูก็เลือกเอาลูกหนูจะเอาไหน
เรากินอาหารบนเครื่องบินได้ไหมคะ
กินได้ แต่ว่าต้องไปซื้อของที่อยู่บนเครื่องค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นง่ายลูก นู่นน่ะ
สี่โมงแล้วค่ะ
ไม่ค่ะ สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แต่ว่าป้าจ๋าให้มาก่อนเพราะว่ากลัวรถติดแล้วหนูมาเช็คอินไม่ทันน่ะลูก ค่ะ ก็เลยบอกพ่อจ๋าว่า ให้เอาหนูมาส่งก่อน พ่อจ๋าจะได้กลับไปนอน
อ๋อ
ใครอะ รอยปากใครจุ๊บเนี่ย
พ่อจ๋าค่ะ
พ่อจ๋า เอาเลย จิ้วจิ้วปุ่นปุ่นปุ่น